ณ มุมถนนอันพลุกพล่านในเขตชานเมืองกรุงเทพที่ซึ่งรถยนต์หรูหราแทบจะไม่ได้พบเห็นคุณตาชนรงค์ชายชราวัย หกสิบห้า ปียังคงขับรถตุ๊กๆหาเลี้ยงชีพ ในทุกๆวันแม้อายุจะมากแล้ว แต่คุณตาก็ยังคงแน่วแน่ในอาชีพนี้ เนื่องจากลูกชายคนเดียวของเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันภรรยาของคุณตาก็เสียชีวิตไปนานแล้วชีวิตของคุณตาเรียบง่ายและถ่อมตัวมีเพียงรถตุ๊กๆคันเก่าที่เป็นเพื่อนร่วมทาง อยู่มาบ่ายวันหนึ่งขณะที่คุณตากำลังขับรถตุ๊กๆอยู่บนถนนใกล้ตลาดทันใดนั้น เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นคุณตาหยุดรถข้างทางเพื่อรอรับผู้โดยสารทันใดนั้นสายตาของคุณตาก็เหลือบไปเห็นกระเป๋าหนังสีน้ำตาลวางอยู่กลางถนนใกล้ๆกับต้นไม้ริมทางเท้าคุณตาชนรงค์ลังเลอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆกระเป๋าไม่ใหญ่มากแต่ค่อนข้างหนักคุณตาเปิดออกภายในมีเงินจำนวนมาก ธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาทหลายใบพร้อมด้วยบัตรเครดิตบัตรประชาชนและเอกสารสำคัญอื่นๆในชั่วพริบตาคุณตาชนรงค์รู้สึกหน้ามืดส่วนหนึ่งของคุณตาคิดจะเก็บกระเป๋าไว้ทันทีเพราะเงินจำนวนนี้สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ยากจนแค้นแค้นของคุณตาได้มันสามารถช่วยคุณตาซ่อมรถตุ๊กๆที่เก่าและชำรุดได้แต่ในทันทีคุณตาก็ส่ายหัวขจัดความคิดนั้นออกไป คุณตาชนรงค์นั่งลงที่โคนต้นไม้ริมถนนวางกระเป๋าสตางค์ไว้บนตักและมองดูมันราวกับว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมธนบัตรเหล่านั้นเปรียบเสมือนสิ่งล่อใจที่ไม่อาจต้านทานได้คุณตารู้สึกว่ามือเริ่มมีเหงื่อออกก่อความรู้สึกผิดชอบชั่วดีผุดขึ้นมาในใจแต่มันก็คลุมเครือราวกับคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งอย่างรวดเร็วแล้วก็ลดลงอย่างรวดเร็วฉันไม่คู่ควรกับสิ่งนี้หรือคุณตาถามตัวเองฉันเป็นแค่คนขับรถตุ๊กๆที่ยากจน ใช้ชีวิตมาทั้งชีวิตก็มีแค่นี้ไม่เคยมีอะไรนอกจากความยากลำบากถ้าฉันยังคงเป็นเช่นนี้ฉันจะได้อะไรตลอดชีวิตฉันเป็นแค่คนแก่ที่ไม่มีใครสนใจไม่มีใครรู้จักฉันถ้าฉันไม่เก็บกระเป๋าใบนี้ไว้ฉันจะปล่อยให้คนอื่นรวยและทำให้ตัวเองยากจนต่อไปหรือความคิดด้านมืดหมุนวนอยู่ในหัวของคุณตาภาพวันคืนอันขมขื่นหวนคืนมาในแต่ละคืนที่คุณตานอนไม่หลับเพราะความกังวลคุณตาจำช่วงเวลาที่เขายังเด็กได้ ไม่มีอะไรในมือนอกจากเงินไม่กี่บาทเขาทำงานตั้งแต่เช้าจรดค่ำแต่ก็ยังมีเงินไม่พอเลี้ยงดูภรรยาและลูกภรรยาของคุณตาซึ่งตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วแต่ทุกครั้งที่คุณตาทำอะไรผิด เธอจะเตือนคุณตาเสมอว่าเราอาจจะยากจนแต่เราต้องดำรงชีวิต ให้มีเกียรติอย่าปล่อยให้เงินมาบั่นทอนความเป็นมนุษย์ของเราคุณตาจำได้ว่าต้องทำงานหนักตั้งแต่เช้าจรดค่ำความเหนื่อยล้าเกาะกุมไปทั่วร่างในเวลานั้น คุณตาเพียงปรารถนาชีวิตที่ง่ายกว่านี้คุณตาเคยฝันว่าสักวันจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยให้คุณตาหลุดพ้นจากชีวิตที่ยากลำบากนี้หรือไม่แต่ตอนนี้เมื่อโอกาสนั้นมาถึงคุณตากลับไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรการต่อสู้ในใจของคุณตาไม่หยุดหย่อนถ้าฉันคืนมันไปฉันอาจจะไม่มีวันได้เห็นธนบัตรพวกนี้อีกไม่มีใครรู้ว่าฉันทำอะไรลงไปและจะไม่มีใครเข้าใจถึงความยากลำบากของฉันฉันอาจจะเป็นแค่คนขับรถตุ๊กๆสูงวัย แต่ศักดิ์ศรีและความเป็นมนุษย์ของฉันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่เมื่อคุณตามองไปที่กระเป๋าสตางค์อีกครั้งคุณตาไม่เพียงเห็นเอาเงินเท่านั้นแต่ยังเห็นบุคคลที่ต้องการกระเป๋าสตางค์ใบนี้ดวยบุคคลที่อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากหากไม่มีกระเป๋าใบนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีงานสำคัญที่ต้องทำเขาอาจจะเป็นพ่อหรือแม่ก็ได้ดูแลครอบครัวแบกรับภาระอันหนักซึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่ต้องการเงินเพื่อช่วยชีวิตคนที่เขารัก คุณตาจะยืมเงินจำนวนนั้นโดยไม่มีความรับผิดชอบได้อย่างไร หัวใจของคุณตาไม่สงบหน้าอกของคุณตาหนักอึ้งราวกับมีก้อนหินขนาดใหญ่วางทับอยู่ในช่วงเวลาเช่นนี้บางครั้งผู้คนไม่เพียงต้องการความสงบเท่านั้นแต่ยังต้องการการตัดสินใจที่แน่วแน่เพื่อเลือกสิ่งที่ถูกต้องและคุณตาก็ไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้เพียงลำพังคุณตาหยิบโทรศัพท์ออกมามือสั่นเท้าขณะกดหมายเลขเพื่อโทรหาลูกชายคุณตาต้องการคำแนะนำต้องการบางสิ่งบางอย่างเพื่อบรรเทาความวุ่นวายในจิตใจพ่อเกิดอะไรขึ้นเสียงของหวานลูกชายของคุณตาดังมาจากปลายสายน้ำเสียงเต็มไปด้วยความห่วงใยแต่ก็แฝงไปด้วยความกังวลหวานพ่อเพิ่งเก็บกระเป๋าสตางค์ได้ ข้างในมีเงินสดจำนวนมากและเอกสารสำคัญพ่อไม่รู้จะทำอย่างไร พ่อกำลังคิดว่าจะเก็บไว้หรือคืนมันไป เสียงของคุณตาชนรงค์สั่นเครือเล็กน้อยราวกับว่าเขากำลังพูดสิ่งที่ยากมากที่จะพูดออกมา ที่ปลายสายหวานเงียบไปครู่หนึ่งแต่แล้วเขาก็พูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าพ่อพ่อเก็บกระเป๋าใบนั้นไว้ไม่ได้เราต้องมีลูกองธรรมเราต้องมีคุณธรรม พ่อสอนผมมาตลอดหลายปีบอกผมเสมอว่าต้องซื่อสัตย์อย่าทำอะไรผิดเพื่อประโยชน์ส่วนตัวมันเป็นเรื่องจริงที่พ่อต้องลำบาก แต่ผมไม่อยากให้พ่อเอาสิ่งนี้มาเป็นภาระในใจกระเป๋าใบนั้นไม่ใช่ของพ่อ ถ้าพ่อเก็บไว้พ่อจะรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต อย่าปล่อยให้ตัวเองสูญเสียความเป็นตัวเองเพียงเพื่อเห็นแก่ประโยชน์เฉพาะหน้าเมื่อได้ยินลูกชายพูดคุณตาชนรงค์ก็สั่นสะท้านเล็กน้อย สิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นความจริงคุณตารู้ดี แต่ในใจของคุณตากลับปั่นป่วนความรู้สึกราวกับว่าคุณตากำลังยืนอยู่หน้าประตูบานใหญ่ และถ้าคุณตาก้าวผ่านประตูนั้นไปคุณตาอาจจะหลุดพ้นจากความยากจนแต่แล้วคุณตาก็นึกถึงภรรยานึกถึงตอนที่เธอพูดว่าไม่ว่าคุณจะยากจนแค่ไหน คุณก็ต้องไม่สูญเสียศักดิ์ศรีของคุณและคุณตาก็จำได้ว่าเธอสอนให้คุณตารักษาความเข้มแข็งในจิตใจอย่างไรอย่างไรก็ตามยังมีส่วนหนึ่งของคุณตาที่ไม่สามารถสงบลงได้ ส่วนหนึ่งของคุณตาที่ไม่สามารถหลีกหนีจากการล่อลวงได้ และในขณะที่คุณตายังกังวลอยู่สายเรียกเข้าอื่นก็ดังขึ้น คราวนี้มาจากญาติสนิทครั้งนี้คือคุณประสิทธิ์ลูกพี่ลูกน้องที่คุณตาไว้ใจมากฉันณรงค์อย่าคิดมาก เสียงของคุณประสิทธิ์หนักแน่น ไม่มีความลังเลแม้แต่น้อยแกทำความดีมามากพอแล้ว ถ้าแกเก็บกระเป๋าใบนี้ไว้ก็ไม่ถือว่าผิดอะไรจริงๆแล้วมันสามารถช่วยให้แกมีชีวิตที่ดีขึ้นได้มากเราต้องดูแลตัวเองก่อนฉันรู้ว่าแกต้องทนทุกข์ทรมานมากอแกเหนื่อยมากแต่ตอนนี้โอกาสมาถึงแล้วทำไมถึงปล่อยให้มันหลุดมือไปเก็บกระเป๋าใบนี้ไว้เถอะไม่มีใครรู้หรอกและแกจะมีชีวิตที่ดีขึ้นคนที่ทำกระเป๋าหายเขาไม่รู้หรอกบางทีเขาอาจจะไม่ต้องการมันแล้วก็ได้ เรามันคนจนใครจะมาช่วยเราคำพูดของคุณประสิทธิ์เป็นเหมือนเปลวไฟที่ลุกโชนอยู่ในใจของคุณตาชานรงค์ความคิดทั้งหมดเกี่ยวกับการเก็บกระเป๋าสตางค์ไว้ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นทำให้คุณตารู้สึกราวกับว่าเขาได้รับการปลอบโยนราวกับว่าเขาได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวให้ทำเช่นนั้นคุณประสิทธิ์พูดถูกคุณตาใช้ชีวิตทั้งชีวิตอย่างยากจนทำไมคุณตาถึงไม่คว้าโอกาสนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงล่ะ เงินจำนวนเล็กน้อยสามารถช่วยให้คุณตามีชีวิตที่ยากลำบากน้อยลงได้ถ้าคุณตาไม่เก็บมันไว้แล้วใครจะทำเพื่อคุณตาล่ะใครจะเข้าใจถึงความยากลำบากที่คุณตาต้องเผชิญในแต่ละวันแต่ในขณะที่คุณตากำลังจมอยู่กับความคิดนั้นเสียงอื่นก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มาจากหวานลูกชายของคุณตายังคงเด็ดเดี่ยวและหนักแน่นพ่อพ่อต้องคิดให้รอบคอบพ่อรู้ไหมว่าถ้าพ่อเก็บกระเป๋าไว้พ่อจะต้องอยู่กับความรู้สึกผิด พ่อจะอยู่ภายใต้เงามืดแห่งความโลภตลอดไปคนอย่างพ่อแม้จะอยู่มากี่ปีก็ไม่ยอมแลกศักดิ์ศรีกับเงินเพียงเล็กน้อยพ่ออาจจะยากจนแต่พ่อไม่สามารถสูญเสียความเป็นมนุษย์ของตัวเองได้อย่าปล่อยให้เงินจำนวนเล็กน้อยทำให้พ่อสูญเสียทุกสิ่งที่พ่อสร้างขึ้นมาในชีวิตคำพูดของลูกชายทำให้คุณตาฉันนรงค์หวั่นไหวความวิตกกังวลและความทุกข์ทรมานราวกับจะปะทุขึ้นในหัวใจคุณตาถามตัวเองว่าถ้าฉันเก็บกระเป๋าใบนี้ไว้ ฉันจะมีชีวิตที่สงบสุขโดยไม่เสียใจภายหลังได้ไหมการตัดสินใจเพียงเล็กน้อยนี้จะทำให้ฉัน ต้องชดใช้ไปตลอดชีวิตหรือไม่การต่อสู้ในใจของคุณตาฉันณรงค์ทวีความรุนแรงมากขึ้นกว่าที่เคยความคิดต่างๆในหัวของคุณตาปะทะกันราวกับคลื่นลูกใหญ่มุมมองของคุณประสิทธิ์การสนับสนุนที่คุณตาได้รับจากญาติสนิทล้วนผลักดันให้คุณตาคำนึงถึงผลประโยชน์เฉพาะหน้าแต่ในทางกลับกันคำแนะนำของลูกชายและคำแนะนำจากลุงอ่อง แทม ของคุณตาเองเตือนคุณตาอยู่เสมอว่าราคาของความผิดนั้นไม่คุ้มค่าไม่ว่าผลประโยชน์เฉพาะหน้าจะยิ่งใหญ่เพียงใดก็ตามถ้าคุณตาเก็บกระเป๋าใบนี้ไว้คุณตาจะสามารถใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างสงบสุขได้หรือไม่หรือคุณตาจะต้องอยู่กับความทรมานความกังวลว่าสักวันหนึ่งสายลมแห่งความโชคร้ายจะพัดมาและเปิดโปงการกระทำของคุณตาในตอนนั้นเองคุณตาชนรงค์นั่งนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้มือยังคงกำกระเป๋าเงินไว้แน่น หัวใจของคุณตาเต้นแรงราวกับพายุที่พัดพาสติสัมปชัญญะของคุณตาไปจนหมดสิ้น การโทรจากลูกชายและคุณประสิทธิ์ยังคงดังก้องอยู่ในหูของคุณตาแต่ในใจของคุณตาภาพของกระเป๋าสตางค์ธนบัตรที่ส่องประกายและความยากลำบากของตัวคุณตาเองก็ยังคงหมุนวนความรู้สึกของการถูกล่อลวงนั้นช่างทรงพลังคุณตาอาจจะทิ้งกระเป๋าสตางค์ไว้ข้างหลังได้แต่ต้องแลกมาด้วยการนอนไม่หลับในตอนกลางคืนเดือนและวันที่เต็มไปด้วยความกังวล และความยากลำบากอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเหตุผลของคุณตากำลังต่อสู้อย่างดุเดือดกับความโลภคุณตาชนรงค์กำกระเป๋าสตางค์ไว้ในมือแน่นปากแห้งผากตลอดชีวิตของคุณตาคุณตาได้ยึดถือหลักการง่ายๆเพียงข้อเดียวนั่นคือการซื่อสัตย์สุจริตมาโดยตลอดแต่ตอนนี้คุณตากำลังยืนอยู่บนทางแยกและไม่รู้ว่าจะไปทางไหนการเก็บกระเป๋าสตางค์ใบนี้ไว้เป็นสิ่งที่ผิดหรือไม่ คุณตาไม่รู้อีกต่อไปดวงตาของคุณตาแสบร้อนหัวใจเต้นแรงความรู้สึกอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออกคุณตานึกถึงภรรยาอีกครั้งคนที่จากไปนานแล้วคำสอนของเธอช่วงเวลาที่เธอจับมือคุณตาผ่านความยากลำบากมากมายยังคงดังก้องอยู่ในหัวของคุณตาถึงจะยากจนแต่เราก็ต้องเป็นคนดีอย่าปล่อยให้เงินมาทำให้เราตาบอดเพราะในชีวิตนี้เราไม่สามารถแก้ไขข้อผิดพลาดได้เสมอไป แต่ในเวลานี้คุณตาชนรงค์ก็นึกถึงค่ำคืนที่ตนนอนไม่หลับช่วงเวลาที่มองดูรถตุ๊กๆเก่าๆยังเจ็บปวดมองดูบิล ที่ยังไม่ได้ชำระลูกๆไม่อยู่ใกล้ๆภรรยาไม่ได้อยู่ที่นั่นเพื่อปลอบโยนคุณตาจะทนอยู่แบบนี้ต่อไปได้ไหมแค่กระเป๋าสตางค์ใบเดียวแต่ทำไมมันถึงมีอิทธิพลขนาดนี้ทันใดนั้นฝนก็เทกระหน่ำลงมาในยามบ่ายราวกับว่าแผ่นดินและท้องฟ้ากำลังสั่นสะเทือนเฉกเช่นเดียวกับอารมณ์ของคุณตาคุณตาลุกขึ้นยืน ตัดสินใจเดินเล่นสักพักเพื่อสงบสติอารมณ์ฝนยังคงตกและหัวใจของคุณตาชนรงค์ก็หนักอึ้งราวกับว่าฝนกำลังตกอยู่ในใจขณะที่คุณตาเดินคุณตาก็ได้พบกับผู้โดยสารขาประจำโดยบังเอิญบุคคลที่เคยนั่งรถตุ๊กๆของคุณตามาหลายครั้งเขาเห็นกระเป๋าสตางค์ในมือของคุณตาดวงตาของเขาเป็นประกายและรีบเดินเข้ามาใกล้ๆคุณตาชนรงค์แซงเสียอยู่ คุณตาชนรงค์เก็บอะไรได้หรือผู้โดยสารถามน้ำเสียงค่อนข้างรีบร้อนคุณตาชนรงค์สะดุ้งในช่วงขณะแห่งความรู้สึกผิดคุณตาไม่รู้จะตอบอย่างไรแต่แทนที่จะเงียบคุณตายื่นกระเป๋าสตางค์ออกไปและพูดว่าผมเพิ่งเก็บกระเป๋าสตางค์ใบนี้ได้ข้างในมีเงินมีบัตรมีเอกสารผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเก็บไว้ดีไหมเพราะว่าคุณตาพูดตะกุกตะกักแต่แล้วก็พูดต่อเพราะว่าผมจนมาก และเงินในกระเป๋าก็ไม่ใช่จำนวนน้อยๆผมไม่รู้ว่า ผมควรจะคืนมันไปดีไหม ผู้โดยสารมองคุณตาชนรงค์ครู่หนึ่งสายตาไม่เพียงแต่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ แต่ยังปนเปไปด้วยความตำหนิคุณตาชนรงค์คุณเป็นคนมีลูกอองแทมคุณคงรู้ว่าการเก็บกระเป๋าสตางค์ใบนั้นไว้เป็นสิ่งที่ผิด แต่อย่าทำผิดเพราะความยากจน ตอนนี้คุณอาจจะคิดว่ากระเป๋าสตางค์ใบนั้นจะเปลี่ยนชีวิตคุณแต่แล้วยังไงต่อเมื่อคุณมองเข้าไปในกระจก คุณจะภูมิใจในตัวเองไหมคำพูดของผู้โดยสารเป็นเหมือนการตบหน้าคุณตาชนรงค์อย่างแรง แม้ว่าคุณตาจะไม่ได้พูดอะไร แต่คำพูดเหล่านั้นก็แทรกซึมเข้าไปในหัวใจของคุณตาราวกับเป็นเครื่องเตือนใจเป็นการปลุกให้ตื่นคุณตารู้ว่าถ้าวันนี้คุณตาเก็บกระเป๋าสตางค์ใบนี้ไว้คุณตาจะต้องอยู่กับความรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตความรู้สึกผิดจะไม่หายไป มันจะเกาะกุมคุณตาไว้จนกว่าคุณตาจะทนไม่ได้อีกต่อไป คุณตาหันหลังกลับและพยักหน้าให้กับผู้โดยสารเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับคำเตือน อันลึกซึ้งนั้นคืนนั้นเมื่อคุณตากลับถึงบ้านคุณตาชนรงค์นั่งอย่างเหม่อลอยอยู่ในมุมมืดกระเป๋าสตางค์ยังคงวางอยู่บนโต๊ะฝนข้างนอกยังคงตกอย่างต่อเนื่องเสียงฝนกระทบหลังคาส่งเสียงดังป๊อกแป๊กทำให้บรรยากาศยิ่งหดหู่มากขึ้น แต่ในตอนนี้จิตใจของคุณตากลับกระจ่างใสกว่าที่เคยลูกองแทมไม่อนุญาตให้คุณตาเก็บกระเป๋าสตางค์ใบนี้ไว้ แม้ว่าเงินจะทำให้คุณตามีชีวิตที่ง่ายขึ้นแต่คุณตาไม่สามารถทำเช่นนั้นได้คุณตาไม่สามารถสูญเสียจิตวิญญาณของตัวเองได้ในเช้าวันรุ่งขึ้นคุณตาตัดสินใจไปที่สถานีตำรวจฝีเท้าของคุณตาเชื่องช้าและหนักอึ้งแต่ในหัวใจของคุณตากลับรู้สึกโล่งว่าคุณตาไม่รู้ว่าเจ้าของกระเป๋าสตางค์เป็นใครแต่คุณตารู้ว่าคุณตาได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วเมื่อคุณตาชนรงค์เดินเข้าไปในสถานีตำรวจหัวใจของคุณตาก็เต้นแรง แม้จะตัดสินใจไปแล้วแต่ความกังวลก็ยังคงอยู่นั่นเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากแต่คุณตาเข้าใจว่า หากคุณตาไม่ทำเช่นนี้คุณตาจะไม่สามารถอยู่อย่างสงบสุขได้ตลอดชีวิตที่เหลือดังนั้นแม้ว่าในหัวใจของคุณตาจะสับสนวุ่นวายคุณตาก็ยังคงเดินเข้าไปและวางกระเป๋าสตางค์ลงบนโต๊ะของเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งเงยหน้าขึ้นและมองคุณตาด้วยสีหน้าตั้งใจราวกับว่าเขากำลังรออะไรบางอย่างจากคุณตา คุณตาชนรงค์อธิบายสั้นๆว่าผมเก็บกระเป๋าสตางค์ใบนี้ได้มีเงินและเอกสารอยู่ข้างในผมต้องการคืนให้กับเจ้าของเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติมแต่ได้จดบันทึกข้อมูลและขอให้คุณตานั่งรอประมาณสิบห้านาทีต่อมาชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในสถานีตำรวจเขามีรูปร่างหน้าตาดีแต่งกายภูมิฐานและถือกระเป๋าเอกสารทั้งสถานีตำรวจต่างจับจ้องไปที่เขาชายคนนั้นเดินตรงไปที่โต๊ะทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และหยุดลงทันทีที่เขาเห็นกระเป๋าสตางค์นี่มันกระเป๋าสตางค์ของผมเขาพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่ชัดเจนในตอนนี้คุณตาชานรงค์รู้สึกสับสนเล็กน้อยเมื่อพบว่าชายคนนี้ดูไม่เหมือนคนธรรมดาเขาไม่ใช่พลเมืององค์ธรรมดาแต่เป็นคนที่มีสถานะทางสังคมบางทีคุณตาชานรงค์อาจจะไม่เคยเจอใครแบบนี้มาก่อนชายคนนั้นยื่นมือไปหยิบกระเป๋าสตางค์จากเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างสุภาพจากนั้นจึงหันไปหาคุณตาชานรงค์ คุณคือคนที่คืนกระเป๋าสตางค์นี้ผมขอบคุณมากน้ำเสียงของเขาอ่อนโยนแต่ก็แฝงไว้ด้วยความเคารพคุณตาชนรงค์ยืนนิ่งไม่รู้จะพูดอะไรชายคนนั้นมองคุณตาครู่หนึ่งจากนั้นจึงพูดต่อคุณตาชนรงค์ใช่ไหมผมได้ยินเรื่องของคุณมาบ้างแล้ว ได้ยินมาว่าคุณเป็นคนซื่อสัตย์มากตรงไปตรงมาและมีลูกองธรรมวันนี้คุณทำสิ่งที่ถูกต้องมาก ผมรู้สึกซาบซึ้งใจมากคำชมเหล่านั้น ทำให้คุณตาชนรงค์ประหลาดใจ คุณตาทำได้เพียงก้มศีรษะลงไม่รู้จะตอบอย่างไรจริงๆแล้วคุณตาไม่คิดว่าคุณตาได้ทำอะไรที่พิเศษออกไปคุณตาเพียงแค่ทำสิ่งที่ลูกองธรรมบอกให้ทำเท่านั้นชายคนนั้นยื่นมือไปหยิบกระเป๋าสตางค์จากมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากนั้นจึงหันกลับมาหาคุณตาชนรงค์ดวงตาของเขาเป็นประกายอย่างประหลาดราวกับว่ามีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรูปลักษณ์ภายนอกที่เยือกเย็นของเขาคุณตาชนรงค์ผมชื่อวิชัย เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทก่อสร้างขนาดใหญ่เอกสาร ในกระเป๋าสตางค์ใบนี้ไม่เพียงแต่สำคัญสำหรับผมเท่านั้นแต่ยังกำหนดอนาคตของคนจำนวนมากในบริษัทอีกด้วยเขาอธิบายสั้นๆจากนั้นจึงมองคุณตาอีกครั้งราวกับจะให้แน่ใจว่าคุณตาเข้าใจ จริงๆแล้ว ถ้าผมทำกระเป๋าสตางค์ใบนี้หายผมจะสูญเสียโอกาสในการเซ็นสัญญาที่สำคัญซึ่งสัญญานั้นไม่เพียงส่งผลกระทบต่อบริษัทของผมเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อคนอื่นๆอีกจำนวนมาก ดังนั้นผมจึงไม่รู้ว่าจะขอบคุณคุณอย่างไรให้คู่ควรกับการกระทำของคุณคุณวิชัยมองตรงเข้าไปในดวงตาของคุณตาชนรงค์แววตาเต็มไปด้วยความซาบซึ้งและชื่นชมคุณตาชนรงค์แทบไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง กระเป๋าสตางค์ใบเดียวสามารถส่งผลกระทบต่อบริษัทและผู้คนจำนวนมากได้ขนาดนั้นเชียวหรือตอนแรกคุณตาคิดว่ามันเป็นเพียงการกระทำเล็กๆน้อยๆแต่ในสายตาของชายคนนี้มันกลับกลายเป็นบุญคุณที่ยิ่งใหญ่ มุมมองของคุณวิชัยช่างแตกต่างจากที่คุณตาชนรงค์จินตนาการไว้อย่างสิ้นเชิงเรื่องราวยังไม่จบเพียงแค่นั้นเมื่อคุณตาชนรงค์กำลังจะจากไปชายคนนั้นก็เดินเข้ามาใกล้คุณตาแววตาของเขาไม่เพียงแค่บ่งบอกถึงความขอบคุณเท่านั้นแต่ยังแฝงไปด้วยความจริงใจและความจริงจังคุณตาชนรงค์ผมอยากจะบอกอะไรคุณสักอย่าง ผมขอบคุณคุณไม่ใช่แค่เพราะกระเป๋าสตางค์แต่เป็นเพราะตัวตนของคุณผมรู้ว่าในสังคมนี้ บางครั้งผู้คนก็ถูกล่อลวงได้ง่ายแต่คุณเอาชนะการล่องนั้นได้และผมก็อยากจะช่วยคุณถ้าคุณต้องการอะไรถ้าคุณต้องการงานที่มั่นคงกว่านี้หรือเพียงแค่ต้องการชีวิตที่ดีขึ้นคุณมาหาผมได้ผมจะช่วยคุณคุณวิชัยพูดด้วยน้ำเสียงสงบนิ่งแต่ก็เต็มไปด้วยความจริงใจคุณตาชนรงค์ยืนอึ้ง มองชายคนนั้นตรงหน้ารู้สึกราวกับว่าตัวเองกำลังอยู่ในความฝันผู้บริหารระดับสูงเช่นนั้นเสนอที่จะช่วยเหลือคุณตา คนขับรถตุ๊กๆที่ยากจนคุณตาไม่อาจเข้าใจได้ว่าทำไมคนอย่างคุณวิชัยถึงยินดีช่วยเหลือคุณตาคุณตาไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำขอบคุณง่ายๆขอบคุณครับผมผมไม่รู้จะพูดยังไงขอบคุณสำหรับข้อเสนอแต่ผมผมแค่ต้องการทำสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นเมื่อคุณตาชนรงค์ก้าวออกจากสถานีตำรวจหัวใจของคุณตาก็เบาลงอย่างน่าประหลาดกระเป๋าสตางค์ไม่เพียงแต่เป็นสิ่งของที่ไม่มีชีวิต แต่ยังกลายเป็นสะพานเชื่อมไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของคุณตาคุณตาคาดไม่ถึงว่าการตัดสินใจเพียงเล็กน้อยที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษ จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้แต่สิ่งที่ทำให้คุณตารู้สึกประทับใจมากที่สุดไม่ใช่ความช่วยเหลือที่คุณวิชัยมอบให้แต่เป็นวิธีที่ผู้คนประเมินคุณตาไม่ใช่จากทรัพย์สินหรือเกียรติยศแต่จากคุณค่าที่คุณตาใช้ในการดำเนินชีวิต ในคืนนั้นเมื่อคุณตากลับถึงบ้านคุณตาอดไม่ได้ที่จะนั่งลงและถอนหายใจลึกๆชีวิตนั้น ช่างคาดเดาไม่ได้อย่างแท้จริงและคุณค่าที่เราคิดว่าเล็กน้อยนั้นสามารถก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้คำพูดของคุณวิชัยยังคงดังก้องอยู่ในใจของคุณตาถ้าคุณต้องการอะไรคุณมาหาผมได้คุณตาฉันณรงค์ตระหนักได้ว่าบางครั้งการตัดสินใจที่ยากที่สุดก็คือจุดเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดคุณตามองไปที่รถตุ๊กๆเก่าๆของตัวเอง รู้สึกเปลี่ยนไปด้วยความหวังอยู่ในใจชีวิตอาจเปลี่ยนแปลงไปไม่ใช่ในแบบที่เราต้องการเสมอไปแต่ถ้าเรารักษาศักดิ์ศรี และความซื่อสัตย์สุจริตไว้สิ่งดีๆก็จะตามมาในที่สุดคุณตาฉันณรงค์ยิ้มเล็กน้อยแม้ว่าชีวิตจะต้องดำเนินต่อไปในวันที่ยากลำบากแต่คุณตาก็รู้ว่าด้วยความภาคภูมิใจในตนเองและลูกอองแทมที่ไม่ได้ถูกแลกเปลี่ยนคุณตาจะไม่ต้องอยู่กับความเสียใจหรือความและบางครั้ง คุณค่าเหล่านั้นเองที่จะเปิดโอกาสที่ไม่คาดคิดเหมือนกับที่กระเป๋าสตางค์ใบนั้นได้เปิดประตูบานอใหม่ ให้กับคุณตาและด้วยเหตุนี้คุณตาชนรงค์ไม่เพียงได้รับความเชื่อมั่นในชีวิตกลับคืนมาแต่ยังได้รับคำสัญญาคำสัญญาสำหรับอนาคตที่สดใสยิ่งขึ้นท่านผู้มีเกียรติทุกท่านจากเรื่องราวของคุณตาชนรงค์เราได้เรียนรู้คุณค่าอันล้ำค่ามากมายประการแรกการรักษาศักดิ์ศรีท่านอาจจะต้องผ่านความยากลำบาก แต่จะไม่สูญเสียความเป็นมนุษย์และลูกองแทนของตนเองนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการดำเนินชีวิตอย่างสงบสุขและภาคภูมิใจประการที่สองการต่อสู้ภายในจิตใจท่านจะต้องเผชิญกับการล่อลวงในชีวิตแต่การเลือกสิ่งที่ถูกต้าองค์การใช้ชีวิตตามลูกองธรรมจะช่วยให้ท่านพบกับความสงบในใจประการที่สามความรักในครอบครัวความห่วงใยและคำแนะนำจากลูกๆแม้จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทั้งหมดได้ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ท่านผ่านพ้นความยากลำบากไปได้ประการที่สี่ความสำคัญของการตัดสินใจที่ถูกต้องท่านอาจจะต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบากแต่การเลือกสิ่งที่ถูกต้องจะนำท่านไปสู่ความสงบสุขและอาจถึงขั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นประการที่ห้าความเอื้ออาทรในสังคมแม้ในยามยากลำบากท่านก็ยังสามารถพบกับความช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้างได้เพียงแค่ใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์และรักษาความเมตตากรุณาไว้ ประการที่หกความหวังในอนาคตแม้ว่าชีวิตจะยากลำบากเพียงใดแต่ท่านก็ไม่ควรหมดหวังมักจะมีโอกาสที่ไม่คาดคิดเข้ามาเสมอเมื่อท่านรักษาคุณธรรมและวิถีชีวิตที่ซื่อตรงเอาไว้ชีวิตคือบทเรียนที่ไม่มีคำพูดการทดสอบที่ไม่ได้บอกล่วงหน้าแต่ถ้าเรารักษาความมอเข้มแข็งและศักดิ์ศรีเอาไว้ทุกย่างก้าวก็จะเข้าใกล้แสงสว่างมากขึ้นขอบคุณทุกท่านที่ติดตามวิดีโอในวันนี้โปรดจำไว้เสมอว่าไม่ว่าชีวิตจะยากลำบากเพียงใด ความภาคเพียรและความซื่อสัตย์จะนำทางเราไปสู่ความสำเร็จและความสงบสุขโปรดสมัครสมาชิกช่องแสงสว่างแห่งชีวิตเพื่อร่วมเดินทางค้นหาคุณค่าที่แท้จริงในชีวิตไปกับเราขอให้ทุกท่านเข้มแข็งและสงบสุขอยู่เสมอณตรอกเล็กๆริมถนนในกรุงเทพที่ซึ่งแสงไฟนีออนส่องสว่างและเสียงยวดยานพาหนะอยู่ไม่ไกลคุณตาชนรงค์นั่งอยู่ในรถตุ๊กๆคู่ใจที่จอดอยู่ใต้ร่มเงาของต้นมะขามใหญ่ ริมถนนที่พลุกพล่านไปด้วยผู้คนและแผงขายอาหารกลิ่นหอมของผัดไทยและเสียงต่อรองราคาดังผสมปนเปกันอยู่ในอากาศคุณตานั่งเหม่อมองออกไปยังความวุ่นวายตรงหน้าความคิดคำนึงถึงเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้นวันนี้ไม่เหมือนกับทุกวันที่ผ่านมาความเหนื่อยล้าจากการขับรถตุ๊กๆมาทั้งวันดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณความกังวลในใจยังคงกรุ่นอยู่แม้ว่าจะตัดสินใจคืนกระเป๋าสตางค์ไปแล้วก็ตาม คุณตานึกย้อนกลับไปตอนที่เห็นกระเป๋าสตางค์หนังสีน้ำตาลใบนั้นเป็นครั้งแรกมันวางอยู่อย่างโดดเด่น ท่ามกลางพื้นถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเศษขยะแสงแดดสาองกระทบกับหัวเข็มขัดโลหะเป็นประกายคุณตารู้สึกได้ถึงหัวใจที่เต้นเร็วขึ้นความคิดมากมายแล่นเข้ามาในหัวเงินจำนวนนั้นมากพอที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณตาได้มันมากพอที่จะซ่อมรถตุ๊กๆที่เก่าและชำรุดซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆให้กับตัวเอง และอาจจะเหลือพอสำหรับเป็นค่ารักษาพยาบาลในยามเจ็บป่วยแต่แล้วความคิดอีกด้านหนึ่งก็ดังขึ้นมันเป็นเสียงของความถูกต้องเสียงของลุงองทันที่คุณตาพร่ำสอนตัวเองอยู่เสมอเสียงนั้นบอกว่าเงินนั้นไม่ใช่ของคุณตามันเป็นของคนอื่นคนที่อาจจะกำลังเดือดร้อนและต้องการมันคืนคุณตาจำได้ถึงใบหน้าของผู้คนที่เดินผ่านไปมาแต่ละคนต่างก็มีเรื่องราวของตัวเองบางคนยิ้มแย้มบางคนขมวดคิ้วบางคนเร่งรีบ และคุณตาก็อดคิดไม่ได้ว่าเจ้าของกระเป๋าสตางค์ใบนั้นจะเป็นอย่างไรเขาหรือเธอจะเป็นคนแบบไหนกำลังเผชิญกับปัญหาอะไรอยู่คุณตานั่งอยู่ในรถตุ๊กๆท่ามกลางเสียงอึกทึกของกรุงเทพมหานครความคิดยังคงวงเวียนอยู่ในหัวคุณตานึกถึงคำพูดของหวานลูกชายสุดที่รักคำพูดที่เรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความหมายอันลึกซึ้งพ่อพ่อจะเก็บกระเป๋าสตางค์ใบนั้นไว้ไม่ได้เราต้องมีลุองแทมต้องมีคุณธรรม คำพูดเหล่านั้นดังก้องอยู่ในใจของคุณตามันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจเป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องนำทางในความมืดมิดคุณตานึกถึงคำพูดของคุณประสิทธิ์ญาติผู้พี่ที่มักจะมองโลกในแง่ร้ายคำพูดที่เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวฉันณรงค์อย่าคิดมาก แกทำดีมามากพอแล้วถ้าแกจะเก็บกระเป๋าสตางค์ใบนี้ไว้ก็ไม่ผิดอะไร คำพูดเหล่านั้นเหมือนกับเสียงกระซิบของปีศาจที่พยายามล่อลวงให้คุณตาเดินไปในทางที่ผิด แต่ท้ายที่สุดเสียงที่ดังที่สุดในใจของคุณตาก็คือเสียงของลูกอองทำเสียงของความถูกต้องเสียงนั้นบอกให้คุณตาทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่ามันจะยากลำบากแม้ว่ามันจะหมายถึงการต้องทนอยู่กับความยากจนต่อไปก็ตามคุณตาตัดสินใจแล้วคุณตาจะคืนกระเป๋าสตางค์ให้กับเจ้าของคุณตารู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกความรู้สึกโล่งใจอย่างประหลาดแล่นเข้ามาแทนที่ความกังวลคุณตายิ้มออกมาเล็กน้อย รอยยิ้มที่ไม่ได้ปรากฏบนใบหน้ามานานแล้วคุณตารู้สึกภูมิใจในตัวเองภูมิใจ ที่ได้เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องคุณตารู้ดีว่าการตัดสินใจในครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของคุณตาไปตลอดกาลและแล้วคุณตาก็ได้พบกับคุณวิชัยเจ้าของกระเป๋าสตางค์ชายผู้มีท่าทางภูมิฐานและแววตาที่เต็มไปด้วยความเมตตาคุณวิชัยไม่ได้เป็นเพียงแค่คนรวยแต่ยังเป็นคนดีเขาเข้าใจถึงความยากลำบากของคุณตาและเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ คุณตาจำได้ถึงแววตาของคุณวิชัยที่มองมาด้วยความซาบซึ้งและขอบคุณมันเป็นแววตาที่ทำให้คุณตารู้สึกอบอุ่นและมีกำลังใจคุณตานึกถึงคำพูดของคุณวิชัยที่ว่าผมอยากจะช่วยคุณถ้าคุณต้องการอะไรถ้าคุณต้องการงานที่มั่นคงกว่านี้หรือเพียงแค่ต้องการชีวิตที่ดีขึ้นคุณมาหาผมได้คำพูดเหล่านั้นเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มันเป็นความหวังที่ทำให้คุณตารู้สึกว่าชีวิตไม่ได้โหดร้ายจนเกินไป ตอนนี้คุณตาฉันณรงค์นั่งอยู่ในรถตุ๊กๆคู่ใจมองดูผู้คนเดินผ่านไปมาแสงไฟนีออนส่องสว่างสะท้อนบนผิวถนนที่เปียกชื้นเสียงรถราดังอยู่ไม่ไกลคุณตารู้สึกถึงความสงบอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนคุณตารู้ว่าหนทางข้างหน้าอาจจะยังอีกยาวไกลแต่คุณตาก็พร้อมที่จะเผชิญกับมันคุณตามีความหวังคุณตามีความฝันและคุณตาก็รู้ว่าคุณตาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวคุณตามีลูกชายที่รักมีเพื่อนบ้านที่ดี และมีคุณวิชัยที่พร้อมจะช่วยเหลือคุณตาชนรงค์ยิ้มออกมาอีกครั้งรอยยิ้มที่มาจากก้นบึ้งของหัวใจรอยยิ้มที่บ่งบอกถึงความสุขและความหวังคุณตาหยิบพระพุทธรูปองค์เล็ก ที่ได้รับมาจากคุณวิชัยขึ้นมาดูพระพุทธรูปองค์นั้นเป็นเครื่องเตือนใจให้คุณตาทำความดีคุณตากำพระพุทธรูปไว้ในมือแน่นรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยคุณตารู้ว่าต่อจากนี้ไปชีวิตของคุณตาจะเปลี่ยนไปคุณตาจะไม่ต้องอยู่กับความยากจนและความลำบากอีกต่อไป คุณตาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีอนาคตที่สดใสคุณตาฉันณรงค์สตาร์ทเครื่องยนต์รถตุ๊กๆเสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่ม ท่ามกลางความวุ่นวายของกรุงเทพมหานครคุณตาขับรถตุ๊กๆกออกไปอย่างช้าๆมุ่งหน้าไปยังถนนที่สว่างไสวไปด้วยแสงไฟคุณตารู้ว่าวันนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวังความฝันและโอกาสคุณตาฉันณรงค์พร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางที่เต็มไปด้วยแสงสว่างและความสุขวันเวลาผ่านไปคุณตาชนรงค์ยังคงขับรถตุ๊กๆรับส่งผู้โดยสารไปตามท้องถนนในกรุงเทพแต่ชีวิตของคุณตาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคุณตาไม่ได้เป็นเพียงคนขับรถตุ๊กๆธรรมดาธรรมดาแต่คุณตาเป็นที่รู้จักและเคารพของคนในชุมชนคุณตากลายเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์และความดีงามเรื่องราวของคุณตาถูกเล่าขานปากต่อปากกลายเป็นตำนานที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย คุณวิชัยผู้บริหารหนุ่มน้ำใจงามยังคงติดต่อกับคุณตาชนรงค์อยู่เสมอคุณวิชัยได้มอบหมายงานที่มั่นคงให้กับคุณตาเป็นงานที่ไม่หนักและมีรายได้ดีคุณตาไม่ต้องทนขับรถตุ๊กๆตากแดดตากฝนอีกต่อไปคุณตามีเวลาพักผ่อนมากขึ้นมีเงินเก็บมากขึ้นและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหวานลูกชายของคุณตาชนรงค์รู้สึกภาคภูมิใจในตัวพ่อเป็นอย่างมากหวานได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญจากพ่อนั่นคือ ความซื่อสัตย์และความดีงามเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตหวานตั้งใจทำงานหนัก และเก็บเงินสร้างตัวเพื่อที่จะได้กลับมาอยู่ดูแลพ่อในบั้นปลายชีวิตคุณประสิทธิ์ญาติผู้พี่ที่เคยมองโลกในแง่ร้ายเริ่มเปลี่ยนทัศนคติคุณประสิทธิ์ได้เห็นถึงความดีงามของคุณตาชนรงค์และได้เรียนรู้ว่าการทำดีนั้นสามารถนำมาซึ่งสิ่งดีๆให้กับชีวิตคุณประสิทธิ์เริ่มช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้นและกลายเป็นคนที่มีจิตใจดีขึ้น หญิงชาวต่างชาติที่เคยนั่งรถตุ๊กๆของคุณตาชนรงค์ยังคงจดจำเรื่องราวของคุณตาได้อย่างแม่นยำเธอกลับไปยังประเทศของเธอและเล่าเรื่องราวของคุณตาให้เพื่อนๆและครอบครัวฟังเรื่องราวของคุณตาได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายในต่างแดนกาลเวลาผ่านไปเรื่องราวของคุณตาชนรงค์ยังคงเป็นที่เล่าขานตำนานของคนขับรถตุ๊กๆผู้ซื่อสัตย์ยังคงตราตรึงอยู่ในความทรงจำของผู้คน คุณตาชนรงค์ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความดีงามความซื่อสัตย์และความหวังคุณตาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าแม้ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความเห็นอแก่ตัวความดียังคงมีอยู่จริงและความดีนั้นสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้คุณตาชนรงค์ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับครอบครัวที่อบอุ่นคุณตามีบ้านหลังใหม่ที่สะดวกสบายมีอาหารอร่อยๆกินทุกมื้อและมีเพื่อนบ้านที่ดี คุณตาไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายหรือความเจ็บป่วยอีกต่อไปคุณตามีทุกสิ่งที่ต้องการและคุณตาก็รู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นเพราะคุณตาได้เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องคุณตาได้เลือกที่จะเป็นคนดีในค่ำคืนที่เงียบสงบคุณตาชนรงค์นั่งอยู่บนระเบียงบ้านมองดูดวงดาวที่ส่องประกายระยิบระยับบนท้องฟ้าคุณตารู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณตารู้สึกขอบคุณสำหรับบทเรียนที่ได้รับ คุณตารู้สึกขอบคุณสำหรับโอกาสที่ได้เริ่มต้นใหม่คุณตารู้สึกขอบคุณสำหรับความสุขที่ได้รับและคุณตาก็รู้ว่าความสุขนี้จะคงอยู่ตลอดไปเรื่องราวของคุณตาชนรงค์เป็นเครื่องเตือนใจให้กับเราทุกคนว่าความดีและความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตแม้ว่า เราจะต้องเผชิญกับความยากลำบากหรือการทดสอบที่ท้าทายแต่ถ้าเรายึดมั่นในคุณธรรมและความดีงามเราจะสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆไปได้ และเราจะพบกับความสุขที่แท้จริงในที่สุดคุณตาชนรงค์คนขับรถตุ๊กๆผู้ซื่อสัตย์ได้กลายเป็นตำนานเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายเรื่องราวของคุณตาจะถูกเล่าขานต่อไปอีกนานแสนนานเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้กับคนรุ่นหลังว่าความดีนั้นมีอยู่จริงและความดีนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้ดีขึ้นได้